UNESCO Global Geopark หรืออุทยานธรณีโลกของยูเนสโกคืออะไร นับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมา องค์การยูเนสโกได้ให้ความสำคัญในเรื่องสันติภาพ และการพัฒนาที่ยั่งยืนในบรรดาประเทศเครือข่าย โดยใช้ความชำนาญในด้านวิทยาศาสตร์โลก หรือ Earth Science ในการทำงาน อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกคืออะไร อุทยานธรณีโลกเป็นการก่อตั้งเขตพื้นที่เพื่อคุ้มครองมรดกทางธรณีวิทยาที่มีคุณค่าในระดับสากล เกณฑ์การเป็นอุทยานธรณีโลกนี้ได้บัญญัติขึ้นโดยความเห็นชอบของสมาชิกยูเนสโกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุทยานธรณีโลกยังให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารจัดการแบบองค์รวม ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง กระจายอยู่ใน สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก แล้วอุทยานธรณีโลกนั้นต่างกับเขตพื้นที่อื่นๆของยูเนสโก เช่นแหล่งมรดกโลก หรือเขตชีวมณฑลอย่างไรล่ะ อย่างแรก อุทยานธรณีโลกนั้นจะต้องมีมรดกทางธรณีวิทยาที่มีความสำคัญในระดับสากล มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญมารับรอง และเขตพื้นที่ดังกล่าวจะต้องเป็นพื้นที่อันหนึ่งอันเดียวไม่แยกจากกัน อุทยานธรณีโลกจะประกอบด้วยแหล่งธรณีต่างๆ ภายในเขตพื้นที่ และมีการเชื่อมโยงมรดกทางธรณีวิทยา เข้ากับมรดกทางธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม และมรดกด้านอื่นที่จับต้องไม่ได้ ภายในพื้นที่อุทยานธรณีโลกจึงควรมีการนำมรดกทางธรณีอันล้ำค่า มาผสานเข้ากับมรดกทางวัฒนธรรม ลักษณะภูมิประเทศ พืชและสัตว์ในพื้นที่ อาหาร ผู้คน การเล่าเรื่อง การนำทุกด้านที่มีมาเชื่อมโยงกันแบบนี้ ทำให้อุทยานธรณีโลกสามารถส่งเสริมและสื่อสารเรื่องราวของโลก ออกมาให้ผู้คนได้รับรู้ได้อย่างง่ายดาย แล้วการเป็นอุทยานธรณีโลกจะให้อะไรกับประเทศสมาชิกล่ะ การเป็นอุทยานธรณีโลก คือการใช้มรดกทางธรณี และมรดกทางด้านอื่นที่มีอยู่ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคม ในเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน เช่น การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน การป้องกันและลดความเสียหายจากภัยธรรมชาติ การรับมือกับสภาวะโลกร้อน และภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง หน้าที่ของอุทยานธรณีดังกล่าว คือการทำให้สังคมตระหนักว่าโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจึงควรรู้ถึงกระบวนการทางธรรมชาติต่างๆ เช่น กระบวนการทางธรณี ธรณีพิบัติภัย ภูมิอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด กระบวนการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต และการส่งเสริมชนเผ่าในพื้นที่ อุทยานธรณีโลกจะมีการบริหารจัดการประเด็นเหล่านั้นแบบองค์รวม ที่ครอบคลุมทั้งด้านการปกป้องคุ้มครอง การศึกษา และการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการสร้างงาน สร้างรายได้ให้ชุมชน ผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณี ในขณะที่มรดกทางธรณีในพื้นที่ ก็ได้รับการคุ้มครองไปพร้อมๆกัน การสร้างความตระหนักรู้ และการทำให้ผู้คนเห็นคุณค่าของมรดกในพื้นที่เช่นนี้ จะนำไปสู่ความรัก ความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่ อีกทั้งช่วยให้ผู้คนและพื้นที่ ประสานกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างยั่งยืนต่อไป